โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องทีเด็ดสล็อตอีกเช่นเคยนะ อ่ะ วันนี้มาอยู่กันในเกม Speed Winner นะทุกคน เกมใหม่ของค่าย พี จี นะ เออ เห็นรูปร่างหน้าตาก็รู้เลยแหละว่ามันเป็นเกมรถแข่งอย่างแน่นอนนะ วันนี้นะเราก็ใส่หมวกมาเตรียมแข่งรถนะ แต่ไม่ใช่หมวกแข่งรถนะ มันเป็นหมวกปั่นจักรยานนะทุกคน เออ เรามีแค่นี้นะ โอเค ไม่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ล้อกันเล่นนะ เออ โอเค แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเกมใหม่นะคะ ก็ต้องขอเตือนว่าเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม ไม่ควรเข้ามาเล่น ไม่ควรเข้ามาดูเด็ดขาด ห้ามเด็ดขาดเลยนะ โอเคปะ วันนี้เราจะไปแข่งรถกันด้วยงบ หนึ่งพัน บาทนะทุกคน อ่า จัดไปจุกๆเลยนะ เบสสักห้าสิบ ทีมเกมก็จะเป็นประมาณแบบสนามแข่ง อ่า มีเติมน้ำมัน อ่ะ มีถุงมือ มีอะไรอีกอ่ะ มีรถนะ รถคันแดงนะ น่าจะแพงสุด มาถึงก็จะ scatter เลย เออ เอา เร็วมาก มาถึงรอ scatter ทุกคน คูณเก้า โอ้ เร็วทะลุจริงๆนะ มาถึงก็แตกพันสี่แล้วทุกคน โอ้ เกมนี้นี่มันอะไรครับเนี่ย โหดจริงๆ scatter นี่เป็นถ้วยรางวัลน่าจะเข้าสี่ตัว เอา รอบนี้ต้องมาแล้ว ปึ๊บ โอ้โห อะไรครับเนี่ย คือตัวนี้ก็คือที่ไปศึกษามาแล้วก็จะแบบถ้ามันแตกใช่ป่ะ แล้วมันมีตัวคูณเข้ามาด้วยเนี่ย มันก็จะคูณบวกเข้าไปเลยนะทุกคน แบบคูณสามคูณสี่ก็ เออ ก็ได้เลยอ่ะ ก็คือคูณตามนั้นไปเลยนะ เอ้า scatter มาอีกแล้วแม่ สักที คูณสามเป็นแบบนี้นะทุกคน อ่ะ แต่ scatter นี่มานะ หลายรอบแล้วนะ นี่คูณสิบอ่ะ เออ ก็มีนะ คูณสิบ เอาสิ เอาสิ ใจเย็นๆนะทุกคน มา เปิดเทอร์โบ เอา ดูก่อนนะว่ามันจะหยอกเราหรือเปล่านะ เพราะว่ามาถึงก็แตกให้เลยพันสี่เนี่ย แต่เล่นไปเล่นมาอาจจะไม่ได้ก็ได้ อาจจะหลอกก็ได้นะทุกคน ดูกันไปก่อนนะ เออ อย่าเชื่อใครถ้าเราไม่ได้เห็นเองนะ เออ หมวกจักรยานนี่ตลกมากเลยทุกคนเออไม่เป็นไรเนาะไม่บูลลี่เออเขาเรียกว่าไม่บูลลี่นะทุกคนเออ เออเอ้าอะไรอะไขควงประแจเออหือสวยมากเออไหลเออเจ็ดร้อย คูณสามแม่ โอ้โหถ้าคูณสิบจะขนาดไหน สองพันสองยี่สิบ มางบหนึ่งพันบาทสำหรับวันนี้นะ แตกไปดอกเดียวนะสามอะไรเนี่ยสามพันสี่ร้อยยี่สิบแตกไปสองพันกว่าบาททุกคนโอเคถ้าสมมุติว่ามันคูณสิบนี่คือสุดเลยนะมาถึงก็รอ scatter เลยนะอ่ะเดี๋ยวเราจะขอทำการเดินหน้าไปต่อนะจริงๆอ่ะได้งบเออได้ทุนได้กำไรเออสองพันควรออกไปถอนนะได้นะทุกคนแต่ทีนี้เราอยากเห็น scatter นะอ่ะ มาดูกันดิว่าจะเข้าให้เราไหม ขออนุญาตปรับสองร้อยเลยแล้วกัน อือเก้าร้อยอือไหล อู้ คูณเจ็ด โอ้โหทุกคน แปดพันสี่ คุณพระ จบแล้ว <laughs> ไม่รอ scatter แล้วนะเออ เป็นหมื่นทุกคนโอเควันนี้ขอจบที่หนึ่งหมื่นนะมาหนึ่งพันบาทสำหรับเกมใหม่ลิงก์เล่นเกมอยู่ใต้คลิปนะจ้าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายจ้า